ฉะนั้นคำสอนพุทธเจ้ายังอยู่ ยังอยู่คู่โลกจะอยู่ไปถึง ห้าพัน ปี ห้าพัน ปีพุทธศาสนาจะอยู่ แต่ว่าคนที่จะอยู่คู่พุทธศาสนาก็คือคนที่ ถือศีลถือธรรมและปฏิบัติสมาทานศีลห้าศีลอุโบสถ พวกที่สมาทานศีลอุโบสถเนี่ยจะเอาศาสนาไว้แก่ ครอบครัวตัวเองได้ แต่บ้านไหนไม่ไม่ถืออุโบสถไม่ถือศีลห้าก็ พุทธศาสนาก็ไม่เกิดขึ้นกับครอบครัวคนนั้น ครอบครัวคนนั้นก็ ก็ว่างเปล่าจากศาสนาเพราะว่า ไม่ได้ปฏิบัติตาม การที่มี สัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ยเป็นเรื่องหลักของพุทธศาสนาที่ทุกคนจะต้องเจริญให้เกิดขึ้นจนรู้เรื่องของรูปนาม คือรู้รู้เรื่องของกายใจที่คิดนึกนั่นเองที่สงบมากสงบน้อยนั่นเอง เมื่อเราทำเข้าไปนะเข้าก็จะเป็นปัญญาเกิดขึ้น หลวงพ่อสังวาลเนี่ยท่านอ่านหนังสือไม่ออกเลยสักตัวเดียว ท่านก็ใช้วิชาพุทธเจ้านี่เองที่เข้าไปพุทโธอยู่ในป่าช้า หกปีท่านก็รู้หมดเข้าใจหมด เข้าใจมากกับคนที่อ่านหนังสือด้วยซ้ำเพราะคนอ่านหนังสือนี่ไม่สามารถจะจะระลึกได้ลึกซึ้งเท่านั้น หลวงพ่อท่านบอกว่าคนที่ปฏิบัติ อย่างที่รู้จริงๆก็คือทั้งรู้ทั้งเห็น คนที่อ่านหนังสือนี่แค่รู้อย่างเดียว คนที่อ่านหนังสือคนที่ ไปท่องจำหรือไปฟังเขาพูดมาเนี่ยแค่รู้อย่างเดียวไม่ไม่เห็น แต่คนที่เห็นนั่นคือคนที่มีตาทิพย์มีหูทิพย์ ระลึกชาติได้ ระลึกชาติได้มีตาทิพย์หูทิพย์จึงจะ ทั้งรู้ทั้งเห็น หลวง ปู่สังวาลก็ดีหลวงพ่อมั่นหลวงพ่อมหาบัวเนี่ย เป็นพระที่ปฏิบัติทั้งรู้ทั้งเห็น อย่างหลวงปู่มุตดาเนี่ยก็ทั้งรู้ทั้งเห็น ถ้าไม่ต้องนั่งหลับตาหลวงปู่มุตดาเนี่ยท่านลืมลืมตาท่านก็ รู้จักจิตคนคิดอะไรต่ออะไรท่านก็รู้ ไม่ต้องหลับตาคือเห็นปรากฏญาณของท่าน เพราะท่านทั้งรู้ทั้งเห็น หลวงพ่อสังวาลก็เหมือนกันทั้งรู้ทั้งเห็น พระพุทธเจ้าคือทั้งรู้ทั้งเห็น และเป็นบรมครูพระอรหันต์ที่มี ได้พิธรรมพิทายานหูทิพย์ตาทิพย์ก็เขาเรียกว่าทั้งรู้ทั้งเห็นพวกนี้ไม่ต้องเรียนหนังสือโยม ไม่ต้องเรียนหนังสือเพราะรู้มากกว่าคนที่เรียนหนังสือเพราะไปรู้เรื่องจริง เห็นก็เห็นจริงๆเห็นนรกก็เห็นจริงๆเห็นสวรรค์ก็เห็นจริงๆ เห็นนิพพานก็เห็นจริงๆคือไม่ใช่ไปอ่านมาเดาเอาแล้วก็มาสอนกันจะเจนฟุ้งซ่านอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ ฉะนั้นเราก็มารู้จากหลวงปู่สังวาลนี่ว่า คนที่ปฏิบัติได้ต้องทั้งรู้ทั้งเห็น